เดี๋ยว
ยังอีก บ่มีเลย
สัญญาครับผม
คำนวณยังก็บ่มี
เพิ่มเสียงนะครับเพิ่มขึ้นดังๆ
เพิ่มเสียงหน่อยครับ
เสียงคัก
หน่อยครับ
บ่ดังครับผม
ว่า
Volume
เบาที่ค่ะ
บ่ดัง
ให้ดังกว่าเบาที่
เอาเต็มที่เลยเสียง
ว่า
ค่ะ
เสียงผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเลขผมดังค่อยๆแต่เลขผมดัง
เนี่ย
เสียงไม่ดังแต่ตัวเลข
เว้าดังๆแหน่
ครับแต่เลขดังครับ
ดังใช่ไหม
ก็เสียงค่อยๆไม่ต้องเสียงดัง
ครับ
ครับ
ครับผมสำหรับความฝันของตายาเป็นยังไงครับ
ครับ ความฝัน ในงวดนี้ ฝันว่าทหารเก่ามาแล้ว
ว่าแต่
ทหารเก่านะครับ ที่เคยบอกผมว่า4-5 งวดติดกัน
อืม
นะครับ งวดนี้มาแล้ว บอกเด่นมากๆตัวหนึ่งนะครับงวดนี้
ตัวหนึ่ง
ครับ มา โดนแห่ขบวนมาจากตรงหลักกิโลเก่านะครับ แห่ขบวนมาจากนู้นแหละร้องเพลงมา ผมจำได้หมดแต่เพลงนี้ที่ร้องเขาร้องมา ผมก็นึกว่าจริงเนาะผม
ว่า
ตื่นขึ้นมาร้องเพลงมาเขาก็นับเก้าเพราะว่านับเก้า
ครับ
เก็บพวกคุมเนาะ
ครับ
หัวหน้าคุมแถววิ่ง ว่า นับเก้า
เออ
หนึ่งสอง
อืม
นับเอาไหมเสียงไม่ดัง
อืม
อืม
หนึ่งสอง เขาพูดแบบนี้
โอ
ครับพูดแบบนี้
้ ครับ
อืม
ทหารวิ่งมาร้องเพลง ร้องเพลงว่าเกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญ
อืม
ทหารไทยเก่งกาจชายกันตัดตันตัดตัน
อืม อืม
เหล่าทหารกองทัพบก
โอ้คือทหารเก่าอีหลีเนาะ
ชาติไทยอยู่แห่งไหน คนไทยไม่อดสู เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครๆย่อมรู้ ทางเลิศเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่ มาก็ หยุดมาก็บัดนี้มาก็สร้างอีก
อืม
อืม
นับไม้
โอ้
หนึ่งสองผมว่า
หนึ่งสอง
วันนี้มันก็วิ่งมาเข้ามาเนาะ
ครับ
เข้ามา มาถึงบอกแถวหยุดแถวหยุดเต็ม
อืม
อืม
แถวตรง
อืม
เคารพหัวหน้าก็ว่าผมยืนอยู่เนาะ
อันนี้คือความฝันเด้อค่ะความฝัน
เคารพหัวหน้า
เคารพผมเป็นผมเป็นหัวหน้า ว่านี่ผมเป็นหัวหน้ายังไงผมว่าเป็นลูกศิษย์แต่ไม่ให้เป็นหัวหน้า
อืม
ครับ บอกวันนี้ เคารพเสร็จก็พักให้ทหารพักเต็มแถวนี้
ครับ
พักเต็มเลยทหารแต่แกทหารที่ ใส่ชุดนักรบเหมือนโบราณมาหาผมวันนี้คุยกัน
อืม
ว่าเป็นยังไงทุกวันเหรอ ผมก็อยู่แบบนั้นแหละผมอยู่สบายดีครับ
อืม
อยู่สบายอยู่แบบนี้แหละ
มันทำไมมันมืด
ไหนเป็นยังไงล่ะถูกหวยถูกเบอร์เขาไหม
เปิดไฟ
อืม
ผมว่าถูกอยู่ครับแต่ถูกน้อยๆไม่เยอะเหมือนเขาไม่มีเงิน
ด้วยนะเปิด
อืม
ผมก็พูดแบบนี้ไม่มีเงิน วันนี้เอาไหมผมว่าเอาครับ เด่นมากๆตัวนี้ก็ว่าเม็ดเดียว ครับเพราะว่าเม็ดเดียว บอกว่าเอาอยู่ถ้าเม็ดเดียวไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ มันจะเหมือนเก่าไหมครับ เหมือนเก่าแปลว่าเหมือนเก่า ที่เคยผ่านมาที่ให้ มาทุกงวดติดกันนะ ทหารนี่แหละให้ แต่แกว่าในจังหวัดสุรินทร์นี้แกคุ้มหมด
โอ้
ครับ ผมไม่รู้ว่าที่ไหน
แสดงว่าเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์เลยที่สมัยเก่านะ
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ เพราะว่าแถวนี้เขาคุ้มหมดในจังหวัดสุรินทร์ เขาพูดแบบนั้น ผมว่า คนในสุรินทร์โอ้ ผมก็คิดถึงอะไรแถว สนามศรีนรงค์นั่น
พญาสุรินทร์ภักดี
อะไร ผมก็คิดนั่น ผมคิดอยู่ว่าในจังหวัดสุรินทร์ให้ เขาคุมหมดเลยจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ครับ แกก็นั่นบอกแกก็บอกว่า ที่เด่นมากที่สุดนี้เม็ดเดียวนี้ ขอให้ซื้อเอาหน่อยนะ
ครับ
อย่าปล่อยให้เขาซื้อตัวเองไม่มีเงินให้เขาซื้อก็ว่า ครับครับเดี๋ยวผมจะซื้ออยู่ งวดนี้ผมเอาแล้ว3 ใบ
สามใบแล้ว
ครับ3 ใบแล้ว
อยู่ในกระเป๋าไหมอาจารย์ยา
อยู่ใน
อ๋อใส่กระเป๋าไว้แล้วโอเคโอเค
ในนี้ หนึ่งใบหนึ่งสอง
ครับ
ครับ
เลขคือ เลขอะไรนะ
เลขคือ09ครับ09เม็ดเดียว
ขอเสียงนะครับ
09เม็ดเดียว09 09 09
ผมเป็นผู้เทพเขาสิ
09 0 0 0 9 9 9 เม็ดเดียว
โอ้ เม็ดเดียว
ครับ
ครับ
ทหารเก่าโบราณบอกว่า09เม็ดเดียว เด่นมากมาก แกพูดแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ
โอ้09เม็ดเดียวเด่น
09เม็ดเดียว
เด่นดี
ครับ
เอา
นี่แหละตัวดัง
เขียนให้ดูหน่อย
09เม็ดเดียว
เขียนให้ดูหน่อย
มีแต่สองโตบ่ครับมีแต่สองโตบ่
มีอยู่
เป็นทหารเก่า
ไม่เห็นตัวเลข
ทหารเก่าเนาะ
เอา
ที่เลขที่ผมมา
เขียนไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
เลขสามตัว
ของแท้มาแล้ว
ของแท้ครับของแท้
ชัดๆครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
09ครับ
มีเอ้ามีอะไรข้างบนด้วยอาจารย์ยา
มี79กับ50นะครับผม
นี่
คือบ่แมนบ่ครับสอง
อันนี้79ครับ นี่79
อ๋อแต่ว่าเพิ่นให้เม็ดเดียวนะ
ตัวกันครับเด็ก79 เลข
ตัวข้างบน
ตายาโชว์ครั้งนี้ก่อนนิดนึง
ครับ
นิดเดียวนิดเดียวโอเค
ตัวกัน79กับ50ครับผมแต่ว่าเน้นเลย09
สามตัว
09
ค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆครับอาจารย์
98
อาจารย์ค่อยๆหมุนมาครับ
098
หมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว
เม็ดเดียวก็คือ09 เด่น
เม็ด
16
มาก
หมุนมา
7950 เม็ดเดียว90โอ้09
ก็คือ09
วนบนหนึ่งคือเม็ดสี
แคปหน้า
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
แคปครับอาจารย์ยางวดที่แล้ว
สามตัว 098 265
026นะครับงวดที่แล้วก็ตัดเล่นก็เข้าเต็มๆนะครับ
7950 เม็ดเดียว 09
งวดที่แล้วอาจารย์ยาถือว่าเขาเต็มเนาะ
นะครับเป็นแนวทางนะครับ
ก่อนอยู่พระเจ้าบ่ได้มาเพิ่น
061งวดที่แล้ว
อาจารย์ยาเอา06ครับผมเนาะ
หัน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 
วันนี้ไข่เม็ดเดียวอยู่ที่เก่าครับ
เดียวคือเก่าครับผม
09ครับผมเนาะ
เบื้องหลังการถ่ายทำอีกแล้ว
ตอนนี้พอเที่ยงมาอยู่
09เม็ดเดียวเด้อค่ะ
จันตาเซแล้วก็ยายมีเนาะครับผมเนาะจะมาติดตามตัวเลขของ
นิ่งๆนะนิ่ง
เอาขอเสียงสวรรค์อีกไหมอาจารย์
แต่ว่า
อาจารย์ครับ
อาจารย์ย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีตัวเลข
ขอเสียงสวรรค์อาจารย์ยาหน่อยอีกครั้งหนึง
ครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
0 9 0 9 0 9เม็ดเดียว เด่นมากมากๆนะครับ
โอ้เสียงสวรรค์อาจารย์ยา
ครับ
เสียงสวรรค์อาจารย์ยา
ครับงวดนี้
ไม่ได้ศูนย์เนี่ยกันเนาะ
ครับ
09นะครับท่านผู้ชม
09
เขียนไว้
โชว์โชว์อีกค่ะโชว์ตัวเลข
เอานะครับผมเนาะนั่นครับผมมึงตัวเลข
ศูนย์เนี่ยก็ทหารเก่า
เม็ดเดียว09
ไล่สดยังอยู่น้ำกันครับผมจะมาว่าเที่ยวจะขอปิดคลิปของช่องตาด้าชาแนลวี2นะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน
เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศ
รถเบอร์กันทุกคนตัวเลขของอาจารย์ยา09ตัวเดียวนะครับผมเนาะแต่ว่าอย่าฝ่าไปใส่ครับผมท่านผู้ชม
อาจารย์ยาคะ
2,000คูณ2,000
อาจารย์ยาขอเสียงนะคะทหารมาบอกเน้นๆตัวใดก่อนนะคะ
0 9 0 9 0 9
09 09
อีกครั้งนึงอีกครั้งนึง
เม็ดเดียว
ปังบออาจารย์
ปังปัง
ปังบอจ้า
ปังปังบอปังอยู่
แน่นอน
โทษตัวเลขให้นะคะมีเลขกันเลขหยังน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ
โชคดีโชคหมานครับผม
ประจำวันที่16 กันยายนพศ2567ค่ะมีโชคมีลาภกับอาจารย์ยา
กันยายนเนาะครับรวมมาก
สวัสดีค่ะก็ได้ตัวเลขอาจารย์ยาก็ได้แล้วเด้อค่ะ เม็ดเดียวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าคือกันเด้อค่ะ061เนาะค่ะอาจารย์ยาเพิ่นปล่อย061อยู่เด้อค่ะงวดนี้เพิ่นปล่อยเม็ดเดียวนะคะปล่อยไปแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ที่หลักกิโลให้โชคของเราเนาะค่ะเนาะอ่ะผู้ใดมักกะจัดเนาะค่ะชอบก็ตามเนาะค่ะนะงวดวันที่ 16 กันยาเนาะค่ะ 16 กันยาเด้อค่ะ 16 กันยา67เนาะค่ะเนาะผู้ใดชอบกระจัดเนาะนะแล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้ของเพิ่นกับเขาเด้อค่ะเขาเต็มๆ06เนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้เพจผู้แล้วขอจบเท่านี้นะคะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ